กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน
สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูเออีกแล้วนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าอะไรเอ่ยบินอยู่ข้างหลังครูเอเต็มไปหมดเลย อ่าใช่แล้วค่ะเป็นผีเสื้อค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเอ๋จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้กับวงจรชีวิตของผีเสื้อค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าผีเสื้อออกลูกเป็นอะไร ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูวงจรชีวิตของผีเสื้อกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เด็กๆหลายคนรู้จักผีเสื้อไหมคะ ผีเสื้อคือแมลงที่มีปีกสวยงามชอบดื่มน้ำหวานจากดอกไม้ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ กว่าจะเป็นผีเสื้อแสนสวยที่เราเห็นกัน ผีเสื้อมีการเจริญเติบโตอย่างไร เดี๋ยววันนี้ครูเอ๋จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ การเจริญเติบโตของผีเสื้อหรือวงจรชีวิตของผีเสื้อค่ะเด็กๆ ขั้นที่หนึ่ง ไข่ ผีเสื้อจะออกลูกเป็นไข่ จะออกไข่ตามใบไม้ ครั้งละหลายๆฟอง ไข่ของผีเสื้อจะมีลักษณะเป็นวงกลมเล็กๆ มีสีขาวหรือสีเหลืองเกาะอยู่บริเวณใบไม้ ถ้าเด็กๆไปสังเกตตามใบไม้อาจจะเห็นไข่ของผีเสื้อได้นะคะ ขั้นที่สอง หนอนผีเสื้อ เมื่อไข่ของผีเสื้อฟักออกมา ก็จะเป็นเจ้าหนอนตัวเล็กๆ เราจะเรียกว่าหนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อจะกินใบไม้เป็นอาหาร ขั้นที่สาม ดักแด้ เมื่อเจ้าหนอนกินใบไม้จนเติบโต พอถึงเวลาเจ้าหนอนก็จะชักใยออกมาหุ้มตัว กลายเป็นดักแด้ค่ะ เพื่อรอเวลาที่จะกลายเป็นผีเสื้อโตเต็มวัย ขั้นที่สี่ ผีเสื้อ เมื่อเวลาผ่านไป ดักแด้ก็จะกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยอย่างที่เราเราเห็นกันค่ะ เรามาทบทวนวงจรชีวิตของผีเสื้อกันนะคะ หนึ่ง ไข่ เมื่อไข่ฟักก็จะกลายเป็น สอง หนอนผีเสื้อ เมื่อเจ้าหนอนเจริญเติบโตขึ้น ก็จะชักใยมาพันรอบตัว กลายเป็น สาม ดักแด้ เมื่อเวลาผ่านไป จากดักแด้ ก็จะกลายเป็น สี่ ผีเสื้อ เมื่อผีเสื้อผสมพันธุ์กัน ก็จะออกไข่ กลายเป็นหนอนผีเสื้อ แล้วก็กลายเป็นดักแด้ สุดท้ายก็จะกลายเป็นผีเสื้อเพื่อผสมพันธุ์และออกไข่ต่อๆไปค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆช่วยเรียงลำดับภาพวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ โดยให้เด็กๆใช้นิ้วชี้ภาพที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะ หนึ่ง ไข่ ภาพใดคือไข่ของผีเสื้อคะ คำตอบก็คือ สอง หนอนผีเสื้อ ภาพใดคือหนอนผีเสื้อคะ ภาพที่สาม ดักแด้ ภาพใดคือดักแด้คะ ภาพที่สี่ ภาพใดคือผีเสื้อแสนสวยคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรียงลำดับวงจรชีวิตผีเสื้อได้ถูกต้องเลย สำหรับวันนี้คุณครูเอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ